เอาแล้วครับน้านนท์เอาแต่เช้าแล้วครับเอาแล้วครับ นินไหมน้านนท์
น่าจะใช่กด โอ้
อุ้ยเพี้ยนอ่ะ อุ้ยสกเล็ก ยี่สกไทยครับโอ้ยไซส์ประมาณครึ่งโล โอ้ไปเช้าเลยน้านนท์น้านนท์ไปก่อนแล้ว
โอเคแล้วเปิดคลิปให้เลย
สุดยอดสุดยอด โอ้
เอาละครับอย่า อย่าฟิวตี้ฮะ นี่ครับมาแล้วครับตัวแรกเงียบๆอ่ะถือว่ามาถึงไม้เต็งครับ
ยี่ ยี่สกไทยครับโอ้โห
ครับ อย่าฟิวตี้ <laughs> นะโอครับผม ก็ ถือว่าได้ผลนะครับมาไม้เต็งวันนี้
แจ๋วแจ๋ว
นะ
สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วที่คำน้อย Fishing Club เอ๊ะไม่ใช่คำน้อย Channel เหรอพี่ นับตั้งแต่คลิปนี้ไปนะครับทางช่องของเราได้เปลี่ยนชื่อเป็นคำน้อย Fishing Club นะครับ และวันนี้เราอยู่กันที่หมายไต๋หนู เขื่อนห้วยไม้เต็งและที่สำคัญนะครับวันนี้มีโอกาสดีๆครับเราได้มาร่วมงานกับ นันนนท์ครับ หรือช่องอานนท์ Fishing Channel นั่นเองครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เช้าเช้านี้ นันนนท์แอบฟาดยี่สกไทยไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ เอ๊ ทักทายแฟนคลับนะครับนันนนท์
สวัสดีครับสวัสดีนะนะทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี อ่าช่องน้าโอด้วยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีครับพาน้าโอมาตกปลาอ่างเก็บน้ำห้วยแม่เต็งครั้งแรกใช่ไหมน้าโอ
ครั้งแรกเลยครับผม
อันนี้จะพาน้าโอมาล่ายี่สกไทยกับนินไซโบโบให้ท่านผู้ชมรับชมครับกับเหยื่อฟุ้งฟิงครับวันนี้
โอ้โหสุดยอดนะครับนะ
โอเคมาเยือน มาเยือนครั้งนี้เราต้องมาตามล่าให้ได้ครับ
จัดหนัก
ใช่ไหมเออ
ชัวร์ เดี๋ยวรอดูเลยครับ
เราต้องเอาให้ได้ครับวันนี้เออ นี่ครับชุดแรกแล้วเด้ เนี่ยเหยื่อน้าโอนะครับวันนี้เหยื่อฟุ้งฟิงครับ อ่ะ
มา
จัดเลย
ลุย ไม่หนักนะนนท์ ลากสายกันมาหรือล่ะ อีเลีย โอ้ยเพียน โอ้ยเพียนไซส์ใหญ่เลยอะนนท์ นี่ ไซส์สวยเลย
ยอดครับ
อ้วนปั๊บ ว้าวแต้มแรกของเช้านี้ครับ ปลาเพียน ไม่ห่างน้องสั้นจัง เอาแล้วครับ ลืมกดกล้องโอ้ย
โอ้
โดนอะไรโดนอะไร
มาแล้วครับ
โดนอะไร
ขอให้โดนขอให้โดน
โดนอะไรเอ่ย
มาแล้วครับโอ้โห กด
ลั่นเลยครับ
ลั่นเลยครับ
สุดยี่สกครับ สุดยี่สกลั่นเลย
น่าจะยี่สิบ
น่าจะยี่สกผมดูแล้วนี่
โอ้โหหลอกเลย เราไปเปิดเบรกไว้ได้ดิ มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ยยะ โอ้เขาไม่ยอมขึ้นเลยนะนนท์
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆเลยแหละ
อ๋อตัวแรกครับตัวแรก ขอดูปลาขึ้นดีกว่านะโอเค ปลานิลหรือเปล่า
นินๆนะนนท์แต่ไม่โขกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโดน
นินใหญ่นินใหญ่
เหมือนนินนะนนท์
นินนินโขกอย่างนี้นิน
เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ยอมขึ้นครับ โขกใหญ่เลยกดอีกแล้ว กดอีกแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสองแน่ครับวันนี้
ว้าย โขกโขก โขกโขกยุบจุบจุบจุบเลย ว้าย ไม่ยอมเข้าด้วย มาเกาะติดสถานการณ์เลย อยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ อุ้ย
นินใหญ่นินใหญ่
นินใหญ่ครับนินใหญ่ อุ้ย นางฟ้า นางฟ้าโอ้ย สองอัพ โอ้ย โดนสูตรยี่สกซะงั้น โอ้ย
โอ้
อ้วนปัก
นะโอ้ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ กดล่อเลยลั่นเลยอ่ะ
กดรอกรั่นครับกดรอกรั่น
โอ้โห สุดยอด วันนี้โอ้โห ขนาดเพิ่งเช้านะครับโอ้ใสใหญ่มากเลยท่านผู้ชมดูดิ
ช่วย
โหกดวิ่งเลยอ่ะ
พี่เขาไม่ยอมเลย กดวิ่งกดลอกลั่นเลยครับปากใหญ่มากอะ สู้แรงไม่ได้
อันนี้เอาไม่อยู่แล้วเนี่ย
สู้แรงไม่ได้ครับ
เบอร์หนึ่งเราอยู่เนี่ย
อู้หัวใหญ่ใหญ่เฮ้ยเนี่ย
ไม่ใช่กว่าสองเอาสองกว่าเอา
สองกว่าครับ
โอ้
ดูครับ โอ
คุณผู้ชม โอ้โห
้
โอ
หนักครับหนั้กอ้วนเดี๋ยวเทสน้ำหนักเลย ให้ดูเลยเท่าไหร่
นี่นะครับ ไม้เต็งครับปลาไม้เต็งนะฮะ ไม่มีให้ผิดหวัง
สองโลครึ่งครับ
สองโล
สองโลสี่จุดเจ็ดขีด โอ้โห
ยอดเลย ดับไปละ คือดับคือดับ
ไม่ดับครับ
หมอ
สองโลครึ่งครับสองโลครึ่งตัวแรกโอ้สุดยอดฝากด้วยนะครับฟรุ้งฟริ้ง
มาถึงห้วยไม้เต็งนะครับสุดยอดแล้ว โอ้โหกดวิ่งเลยเมื่อกี้
โอ้โห วิ่งเลย แก้วโอ้ย
มาถึงแล้วนึกจะพามาเต็ง
อ่ะเหี้ยยังเหลืออยู่เลย
เมื่อวานก็ตียังไงไม่กิน แปลกไหม
แต่ เหยื่อแล้วแหละ มา เออมา
เห็นปะ
ครับเราเอาไปเอาไปเล่นแล้วได้ไปเล่นงานเขื่อนมาแล้ว ตอนนั้น แล้วได้เหรอ เอาแล้วครับน้านนท์แล้วครับ น้านนท์ลอกลั่นแล้วครับ ยังไงยังไง
โอ้
อยู่ไหม อยู่
ไม่น่าอยู่ว่ะ
เอา
อยู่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 
เอาเอา นินไหม
น่าจะยี่สุกว่ะ
ไหนน้านนท์อยู่ไหน
โอ้เรียบร้อยขาด
ไอโด ล้านเปอร์เซ็นต์
ไอโดป่ะ
โดชาร์จ โอ้โหเสียงลอกซะ อย่างงามเลยนะ <laughs> ปี๊ด แห้วอีกแล้วครับน้านนท์
แห้วอีกแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ย
ยังยังยังรอลุ้นต่อ มาแล้วมาแล้วปลาเริ่มเข้าแล้วไปลุย เอาละครับเมื่อถึงช่วงบ่ายช่วงเวลาที่ปลากินดี มันก็มาอย่างรุนแรง พัดคันเบ็ดมากองที่เดียวหมดเลย เหยื่อก็ยังไม่ได้ตี โอ้ ลบลบ อ่า ยังไงดีนะนนท์เรา
นี่นะฟ้าหลังฝน สวยงามเสมอเดี๋ยวรอฝนฝนตกหยุดก่อน รับรอง
รับรองเลย
บันเทิงเลยเรา
โอ้ เอาจริงมากเลยครับสายพันไกลเลย คลื่นลมดีๆแบบนี้ต้องรีบตีเหยื่อให้ฟรุ้งฟริ้ง ตีให้แตก แดกให้กระจายไปเลย ได้ปะ ฮะ ได้ปะ เอาแล้วครับนานนท์เอาแล้ว อยู่ไหน พี่ตักอยู่ไหน
โอ้เรียบร้อยเลย
ไหนที่ตักอ่ะ
เรียบร้อยเลย
ไปยัง
ตอนนี้แล้ว
โอ้ย
หมายนี้เป็นแนวนี้วะ
เร่งเกินไหม เร่งเกินไปนะ <laughs> จะได้อยู่แล้ว เอาอีกแล้วครับนานนท์หลุดอีกตัวนึงแล้ว
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ แกบอกว่า พรุ่งนี้ ตกฟรีไปเลย
ฮะ ผู้ใด
แกพูด
คนไหน
ไหนหนูเมื่อกี้โทรมา
ก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ ต้องฝากไว้ด้วยนะครับหมายไต๋หนูผมบอกเลยว่าปลานิลกินดีมากหมายข้างเขาได้เยอะเลยทีเดียวครับ แต่ผมนี่เน้นมาที่ปลายี่สกนะครับเนื่องจาก น้านนท์เนี่ยบอกว่าปลายี่สกไทยที่นี่ใหญ่มาก ก็เลยใช้เบ็ดเบอร์หกครับซึ่งค่อนข้างจะใหญ่ไปนิดนึงสำหรับปลานิล แต่ก็ยังได้ปลานิลติดไม้ติดมือกลับบ้านเฉยเลยใช่ไหมครับน้านนท์ <laughs> นะ
ยอดครับ
สองคนใช้สูตรเหยื่อเดียวกันครับนี่ครับ สองโลครึ่งครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่อง คำน้อย Fishing Club และ อานนท์ Fishing Channel
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ แต่พบกันใหม่ครับผม
แล้วพบกันใหม่ครับ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวรอบหน้าต้องขอโอกาสแก้ตัวครับ มาตกปลานิลเน้นๆเลย ที่หมายไต๋หนูนะครับ เจอกันแน่นอนทริปหน้า